สวัสดีครับ วัดรางหมันกับวัด กำแพงแสนนี่ใกล้ๆกันนะครับเฮ้ยวันนี้ก็มีงานอะไรเนี่ย จอดได้ไหม จอดได้นะ มีทัวร์ แล้วก็มีทัวร์ลงวันนี้คนมากันเยอะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนมาเยอะนะครับ อยู่วัดรางหมันกับวัดกำแพงแสนนี่ใกล้ๆกันนะครับผมไม่ได้ห่างกันเลย นะครับนี่ผมก็เลยขับ พามาชม วัดรางหมัน อีกที่หนึ่ง โอ้วันนี้คนแน่นนะครับวันอาทิตย์ตกใจนึกว่ามีงานอะไรกัน เราจอดไกลหน่อยก็ได้เราไม่ซีเรียส นู่นก็มีเลยนะขวานี่ ขวานี่ก็ได้นะครับ มีที่จอดรถสบายๆนะครับ สภาพบรรยากาศวัดรางหมัน กำลังพัฒนากันเยอะ กำลังสร้าง สร้างอะไรกันอีกเพียบเลยวันนี้ มีคนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับผม พระเกจิดัง พระเกจิดังก็มีคนมากันเยอะ วันอาทิตย์นะครับคนแน่นน่าดู รถมากันเพียบ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับผม แต่เราไม่ซีเรียสเรื่องฝน อยู่ใต้ฟ้าไม่กลัวฝนนะครับ เกิดเป็นคนไม่กลัวความลำบาก คนมากันเยอะ ดูนะสร้างวิหารอะไรเพิ่มไม่รู้อาจเป็นเจดีย์นะข้างหน้าน่าจะเป็นเจดีย์ กลมๆ น่าจะเป็นเจดีย์ แต่ทุกคนมาเยอะมาก นะครับ ทุกคน ต่างหลั่งไหลมาด้วยความศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้วนะครับผม คนเยอะคนเยอะ เราก็มาเดิน อ๋อเขาจะหล่อพระกัน นี่ครับ สวยสดงดงาม คนมาถ่ายภาพกันเยอะ
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจฟรี วัดสวยและศักดิ์สิทธิ์วิหารอายุยืน
นี่ก็เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดรางมันนะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดรางมัน เขาออกร้านกันเยอะ นี่ตู้วัตถุมงคล ก็ตั้งตรงนี้ก็เหมือนกัน เมื่อก่อนตรงนั้นก็เป็นตู้วัตถุมงคลนะครับ เฮ้ยถึงไม่มี เขาน่าจะย้ายไปศาลาใหญ่แล้วก็ ตู้ตรงนั้นนะ โอเคดูปฐมบทหมู่นะครับที่ แปดตุลาถึงสามสิบตุลา หกห้าเนี่ยฉลองหลวงปู่แพ้วอายุร้อยหนึ่งร้อยปีนะครับผม สวยนะครับบรรยากาศ คนมาเที่ยว มาเยอะมาก ด้วยความศรัทธานะครับ ในองค์หลวงปู่แผ้ว เป็นพระวิหารนะครับ ของวัด รางหมัน นี่มังกรแล้วก็พญานาค สวยนะเต็ม อายุยืนนะครับ อายุยืนหลวงปู่แผ้ววัดรางหมัน ทางเข้าไปเที่ยวข้างใน เดี๋ยวเราจะ ทำบุญนะครับ ทำบุญธูปเทียนทองนะครับ
ตรงนี้ได้นะจ๊ะเชิญจ้ะดังนั้นวันนี้ เวลา สี่โมงกับสิบกว่านาที นะครับพอเดี๋ยวพอห้าโมงเห็นนี้ก็จะหยุดนะครับ และพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ ดังนั้นสายทานศรัทธาจากสาธุชนทุกท่าน ที่จะร่วมอนุโมทนา
นะครับ
เป็นเจ้าภาพกฐินซองละหนึ่งร้อยเป็นเจ้าภาพข้าวผูกตรงนี้เชิญจาก
ไหว้พระ อธิษฐาน
ครับ
แล้วก็มี ให้เสียบนะครับทำบุญของผมมันศุกร์ ทำบุญวันศุกร์ สร้างพระนะครับวันนี้เพื่อฝากนะครับบุญ ในการสร้างพระเอาไว้นะครับ จะได้หลีกหลบ อบายภูมินะครับ ไปสร้าง พระพุทธจอมสุรินทร์นะครับหอพระ บริเวณนี้ก็เป็นตู้วัตถุมงคลนะครับ นี่ครับเช่าบูชาพยัญนะครับท้าวเวสสุวรรณ ให้
ถ้าไม่ใส่คลาสสิกมันเดี๋ยวไปลงข้างหน้า
ร่วมทำบุญในวัน บรรยากาศวันอาทิตย์ คนเยอะมากนะครับนี่เป็นพระวิหาร อายุยืนสวยมากนะครับข้างใน ข้างในนี่สวยมาก ใครสะดวกก็มาทำบุญกันนะครับผม ก็ได้พยัญเป็นชุดหนึ่ง ยังให้ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพราะท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากอวยพรพาเที่ยว ขอบคุณครับสวัสดีครับ